ทำธุรกิจยังไงให้แตกต่างจากคนอื่น และทำให้ลูกค้านึกถึงเราเป็นอันดับแรกสวัสดีค่ะ ตาลนพนาลีโพรัตนาอรุณกรนะคะ ปัจจุบันตาลก็เป็นผู้บริหารรุ่นที่ สาม ของร้านสมใจเครื่องเขียนนะคะ เรามีทั้งหมด ยี่สิบห้า สาขาทั่วประเทศนะคะ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ และเราก็ยังเป็นหนึ่งในร้านที่ provide หรือสนับสนุนสินค้าที่เป็นเครื่องเขียนและศิลปะให้กับคนไทยทุกคนยั่งยืนนานมา เจ็ดสิบ ปีค่ะ วันนี้ตันก็จะมาแชร์แนวคิดในการทำธุรกิจของเราให้แบรนด์เราเนี่ยยั่งยืนแตกต่างนะคะ แล้วก็ไม่เหมือนใคร แล้วก็ตราตรึงใจคนอยู่ทั่วไปเนี่ยตันใช้หลักในการปฏิบัติอย่างไรบ้าง pain point ที่ตันเห็นและตันได้เข้ามาแก้ไขนะคะ จริงๆ จะพูดว่าเป็นตาลคนเดียวก็ไม่ถูกต้องนะคะ ก็คือแต่คิดว่าเป็นตาลและทีมนะคะ ก็คือพนักงานเราทุกคนเนี่ยเห็นในในแนวทางเดียวกันว่าเราต้องแก้ solution ตามนี้ อย่างแรกเลยก็คือระบบควบคุมสินค้าภายในระบบบริหารนะคะ ก็เรียกว่า อี อาร์ พี นะคะ ที่ใช้ในการดำเนินธุรกิจ เราต้องการที่จะพึ่งคนน้อยที่สุด ถ้ามีระบบที่แข็งแรงเนี่ย มันทำให้บริษัทอะหรือธุรกิจอะดำเนินต่อไปได้ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเราพึ่งแต่คน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคนคนนั้นอะไม่อยู่กับเราแล้วอะเราจะดำเนินธุรกิจได้อย่างยากลำบาก ดังนั้นเราเลยต้องการให้ทุกตำแหน่งเนี่ยมีระบบจับการกระทำของทุกๆ activity นะคะ เพื่อประสิทธิภาพประสิทธิผลสูงสุดค่ะ จุดแตกต่างของร้านเครื่องเขียนตาลเทียบกับร้านเครื่องเขียนอย่างอื่น หลายๆคนคือลูกค้าเนี่ยบอกว่าเราต่างในแง่ของ หนึ่ง บริการ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ตาลพยายามเน้นนะคะว่าลูกค้าที่เดินเข้ามาเนี่ยเขาต้องรู้สึกว่าเขามาที่เราเนี่ยเขาต้องการจะซื้อสินค้าแบบนี้และได้แบบนี้จริงๆ กับข้อที่สองคือ worry free หมายถึงว่าเขาไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องราคาที่เขาจะซื้อที่ร้านตาล สองอันนี้คือสิ่งที่ตอบโจทย์ลูกค้า และส่วนที่สามคือ surplus คือด้วยความที่เรามีสินค้าเยอะมากอะ เวลาคนจะซื้อของเขาก็จะมี list ว่าเขาจะซื้ออะไรบ้าง แล้วส่วนใหญ่แล้วเขาจะสามารถซื้อได้ครบทุกอย่างอะที่ร้านตาล หรือบางทีลูกค้าเดินเดินอยู่แล้วนึกอยากจะซื้อยกตัวอย่างนะคะสะดึงเงี้ยไว้สำหรับเย็บผ้าเงี้ยไม่รู้จะซื้อที่ไหนเพราะปัจจุบันมันหายากใช่ไหมคะก็เออมาลองดูที่สมใจแล้วกันสมใจอาจจะมีขาย แล้วปรากฏว่าสมใจก็มีขายจริงๆ เรามีขายสะดึง สิ่งที่ตันอยากจะแชร์ได้ว่าทำธุรกิจยังไงให้แตกต่างจากคนอื่นนะคะ สิ่งแรกเลยคือเราต้องคุยกับตัวเราเองอะค่ะ หาให้เจอว่าเฮ้ยแล้วเรามีอะไรที่แตกต่าง วันนี้สมมติคุณเจอแล้วว่าคุณต่างจากคนอื่นยังไงอะไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้คนอื่นกับเรายังจะต่างกันอยู่นะ คือเขาอาจจะเหมือนเราได้ในทุกๆเวลา เพราะว่าถ้าเขารู้แล้วว่าอันนี้คือจุดต่างที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ เขาก็ต้องทำตามอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือทำยังไงให้เราเกิดความต่างจากคนอื่นตลอดเวลา และทำให้ลูกค้านึกถึงเราเป็นอันดับแรกตลอดเวลา และที่สำคัญอ่ะคือคุณจะรู้คนเดียวไม่ได้ว่าร้านคุณต่างจากคนอื่นยังไง ทีมคุณคนทำงานต้องรู้ว่าทำไมร้านเราถึงต่าง และ present นั้นอ่ะออกมาให้ลูกค้าเห็นจริงๆว่าเราต่าง ลูกค้าจะได้เลือกเรา